วางระเบิดครับวางระเบิด นะครับ มีไหนเอ่ยเช็คก่อน ไหน แอบครับแอบแอบ แอบแอบหน่อยแอบแอบเอื้อเพื่อนถูกยิงครับ เพื่อนถูกยิงแล้ว เพื่อนถูกยิงแล้ว cover cover B cover B ไม่ใช่หรอ cover A
We got the bomb.
A หรือ B เนี่ย A เรียบร้อยครับ บนหลังคาร่วงหนึ่งดอก ตามครับตาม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 เพื่อนไปครับตามเพื่อนไป ไหนเอ่ย มาเรียบร้อยเข้าแน่ลูกซอง
Bomb dropped.
ยัดหน้าเลย
Bomb acquired.
แอบครับแอบแอบแอบ ดักรอครับดักรอ ดักรอดักรอ ดักรอโอ้นั่นไง
Enemy in sight.
วิ่งมาทางนู้นครับวิ่งมาทางโดนแล้วหนึ่งดอก โดนแล้วไม่โดน เอาแลกกะ
Nice work. Ready for the next round.
หนึ่งชนะ1-0แล้วครับตอนนี้ ปรับแสงแป๊บนึง
Destroy the objective.
สมองก็ยังมีเธอสัก มีไหนมีไหน นั่นแหละนั่น โดนละหนึ่งดอก ใช้ปืนในมูดเนี่ย แอบครับแอบ เอาเพื่อนตายแล้วหนึ่ง ลงไปอัดลงไปอัดไปไหน อยู่ข้างเนี่ย เอือ ปืนมันแรงกว่า อยู่ไหนเอ่ย ไปไหน
Bomb acquired.
เพื่อนถือระเบิดครับงานนี้ โอ้เกือบตาย เกือบเหยียบใส่กับระเบิด
Bomb
เอื้อ
Lost that round, but it's not over yet.
1-1ครับ 1-1 รอบที่สองครับ แจกปืนซะโอ้โห
Destroy the objective.
ใจ
We got the bomb.
ไม่ชอบครับผมไม่ชอบปืนมีทรงมีแสงหรอก ผมไม่เคยเติมเลยนะครับผมบอกให้ไม่เคยลุ้นเอาเลยด้วยซ้ำไม่ชอบ แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับแต่ผมชอบแบบ original สมจริงกว่า มาครับ โดนปืนอะไรเนี่ยสไน ปาระเบิด โดนปาไปก่อน
Lost the bomb.
มา เรียบร้อย เหลือหนึ่งสี่อัน รอดกันเนี่ย รอดไหมรอดไหม1-3แล้วครับ1-3แล้วตอนนี้1-3แล้วครับไม่ต้องลง เปิดเรดาร์ครับมาเจอแล้วครับเจอแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว หนีกันมาสองตัวไปสู้กับมัน ขอโทษ นั่น ลุมนะครับโดนลุมโอ้ ACE หรือเปล่าดู ACE หรือเปล่าครับดูครับจะ ACE หรือเปล่า โอ้มาขนาดนี้ตายอย่างเดียวน่ากลัว มันติดตามไง
Nice work. Get ready for the next round.
รอบที่สอง 2-1แล้วครับงานนี้ กดครับ รอบที่สามครับ
Destroy the objective. Got the bomb.
เอาครับ ไม่เอาครับเอาไม่เอาไม่เอา เดินครับ ไปครับปืนเราดีกว่าครับ สองครับ มีไหนเอ่ย เช็คก่อน ไหนมาแล้วมาแล้วโอ้โหถือสามง่ามมาไม่ใช่ ดาบคู่ดาบคู่ สามง่าม อุ้ยโดนระเบิดโดน อุ้ยเกือบไม่รอด
Bomb dropped.
เกือบไม่รอดนะครับผม ไปเลยไปเลย cover เลย cover A cover A มันมาแล้ว A ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยไม่ทันนะครับผม นะครับ2-2ครับตอนนี้2-2แล้วครับดูครับ เลงรอแล้วครับเลงรอแล้วมีไหน cover เพื่อนครับ cover เพื่อน
Bomb acquired.
มาส่องอย่างนี้ไป cover เพื่อนนู่นไง ระเบิดที่เพื่อนอะ มาแล้วมาแล้วโอ้จะรอดกันเนี่ย รอดไหมรอดไหมเพื่อน cover ยิงยิงมันยิงมัน ตายเนี่ย ตายแล้วกันเนี่ยยังโอ้กลัวจะตาย
Nice work. Get ready for the next round.
3-1ครับ3-1แล้วครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนแดนละเปลี่ยนแดน เปลี่ยนจุดเกิด
Defend the objective. The enemy has the bomb.
ไปครับ ครับ เอาระเบิดไฟไปแดก ระเบิดแฟตไปแดก ตีตุกเอาเหือโดนเลย เขาว่าไงเขาโดนเองไง
The bomb has been planted.
เนี่ยเอาลูกซองสองตัวเลย จะตัดกินกันลูกซองอ่ะ ปาระเบิดไปแล้วครับเพื่อนปาระเบิดไปแล้ว วิ่งไปอัดเลย ลูกซองอ่ะ ไปตันวะ
You were the last one.
ลูกซอง
Mission.
จ้าเหรอ โดนละโดนละเรียบร้อย
Lost that round, but it's not over yet.
3-2ครับนะตอนนี้
Ready up.
ปืนเดิม ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
Defend the objectives. They have the bomb.
ไปครับ เนี่ยลงปืนใหม่เนาะ ดูครับ ผมจะไม่ใส่แสงใส่สีอะไรทั้งนั้นนะครับใช้ original หรือดั้งเดิมเท่านั้น มีไหนเอ่ยมีไหน เช็คก่อนโอ้บนนู่น ใช้สไนนี่อะไรบนนี่นะ เพื่อนโดนเก็บละ ระเบิดไฟไปเด็ก จะสองตัวละ ดัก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 
Bomb spotted.
ดักลงหลุมมาเนี่ย ลงมาหลุมแล้ว
Last man standing. Finish it.
ลงมาหลุม แตก
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
ก็จ้า มาสิ UAV อ่ะ พี่ไม่กลัวอะไรหนู ปัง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 
Destroy the enemy's UAV.
โคตรเกลียด ยิง UAV ทิ้งซะ นั่นแหละออกมากับมหันแล้วจบแล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
4-2 1 2 ไป
Defend the objective. The enemy has the bomb.
เข้ามาเข้ามา โดนเลย ต้านไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ย เอาครับโดนเก็บ
You were the last one.
โดนละ
Complete the mission.
ทุกคนเดียว เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือตัวเดียวแล้ว
They have the bomb.
นั่นแหละ เนาะ ยิงจนหมดแม็กก็บ่โดนเว้ย
Bomb has been planted.
เออ นั่น เรียบร้อย
Enemy UAV spotted.
เหลือสองแล้ว เหลือสองแล้ว ทันก่อ
Enemy UAV spotted.
ทันไหม ทันไหม เออ บุกเข้ามา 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 ระวังโดนหลอยหลังนะ โดนหลอยหลัง โดนหลอยหลัง เออ โดนเลย โดนสไน
Lost that round, but it's not over yet.
4-3 ครับผม
Ready up.
อีกตาเดียว อยากเปลี่ยนปืนครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมันต้องเปลี่ยนปืน
The enemy has the bomb.
นะครับ ปาระเบิดไว้ก่อน ระเบิดไวอะ แฟลชไปแดก มาครับ อยู่ไหน เช็คก่อน เช็คก่อน เผื่อมันวิ่งมา ปกติมันจะไม่แต่งนะครับผม ปืนออริจินอล นี่เอ้ย นี่ไหน เช็คก่อน วิ่งมาแถวนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนนะ นั่น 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 นี่ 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 แอบ แอบแก แอบแก ตายเลยแฮะ เต็มตัวมั้งไหน เอาสุดท้ายละ แอบ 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 แอบข่มอารมณ์น้อยใจ ในส่วนลึก ไม่ใช่กะ มาแล้ว ลงแล้ว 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 ยิ้มตาย ไอ้เหี้ย ชนะ
Get down, sniper!
Bomb spotted.
Sniper!
แล้วครับ จบเกม ได้ที่สองครับผม โอ้ เพื่อนได้ที่หนึ่ง หลาย
Good job.
ติดท็อปอันดับเท่าใดนะ ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ